That I'm at an all time.
เอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งในวันนี้นะผมจะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์เกี่ยวกับ การ PVP นั่นเองนะคะก็ใครที่โหด PVP ก็สามารถที่จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้เลยนะแต่เซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เขาเปิดใหม่นะครับผมนะฮะก็ไม่ว่ากันเนาะโอเคเพราะว่าคนมันไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะตอนนี้ก็มีอยู่สามคนนะฮะก็โอเคซึ่งเรามาดูของฟรีกันเลยดีกว่านะทางของฟรีนะก็จะมีประมาณนี้นะเราทำการกดสองครั้งนะเพื่อยืนยันที่จะเอาของเหมือนเซิร์ฟทั่วไปเลยนะครับผมนะฮะก็เอาแล้ว pickaxe ทำไมผมไม่ได้อะ เอา เอา ให้ pickaxe ผมไม่ได้อะ เอา จะเอา pickaxe อะฮัลโหล ผมได้อยู่ในตัวแล้วไม่ได้นะผมว่าผมไม่ได้นะครับผมนะก็การกดยืนยันสองครั้งนั่นเองนะเป็นการได้นะครับผมแต่ของทำไมผมมัน ไม่ได้ pickaxe วะ เนี่ย เนี่ยทำไมผมไม่ได้อะไอ pickaxe กับขวานกับหมวก หมวก หมวกได้นะหมวกได้หมวกได้ เอาแล้ว pickaxe กับขวานนะเอา แอดมินแอดมินดูด้วยนะทางนี้นะครับผมแต่หรือว่าเป็นเฉพาะเครื่องผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ เนี่ยผมกดเอาไม่ได้เนี่ยผมกด เนี่ยไหมไม่ได้จริงนะโอเคนะครับผมนะปล่อยมันดีกว่านะก็ซึ่งมันอาจจะเป็นแนว PVP ก็ได้นะเขา PVP ไม่จำเป็นต้องใช้สองอย่างนี้ใช้ได้แค่ดาบนะครับผมนะก็โอเค เรามาดูฝั่งต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะก็ทาง เอ่อเซิร์ฟเวอร์ก็มีการแชทกันสนุกสนานไปนะครับผมนะฮะก็ตรงนี้ก็เป็นร้านขายของนะครับผมนะฮะก็ทำการกดวาร์ปไปเหมือนกันนะฮะ กำลังวาร์ปนี่คือมันมันนานหน่อยนะมัน มันวาร์ปไปเข้าใจไหมมันเหมือนกับว่าไปอีกอีกอีกเซิร์ฟหนึ่งอะเออนะครับผมนะฮะ ก็ใครที่เข้าใจก็ใครที่คนสร้างเซิร์ฟก็น่าจะเข้าใจนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็น ของซื้อของขายนะแต่ <laughs> เนื่องจากว่าแม่งมันเปิดใหม่เกินนะฮะ <laughs> ยังไม่เสร็จเลยนะก็โอเคใครที่มาเล่นก็สามารถที่จะมาเล่นเอาเงินก่อนนะมาขอตังองค์ขอตังแอดก่อนได้นะแอดเขาอาจจะให้ก็ได้นะครับผมนะฮะก็โอเค ก็กลับตรงนี้นะครับผมนะก็ต้องรอนานอีกนิดนึงนะเพราะว่ามัน ต้องย้ายไม่ใช่ไม่ใช่ต้องย้ายมันต้องข้ามเซิร์ฟอีกเลยนะฮะก็ซึ่งระบบข้างล่างนะก็เหมือนเซิร์ฟทั่วไปนะ name นะฮะออนไลน์อยู่สามคนนะฮะมียศด้วยนะแล้วก็เงินจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนะ clan ยังไม่มีนะก็สามารถที่จะสร้างได้นะครับผมนะฮะก็ ของฟรีไปแล้ว shop ไปแล้วแล้วก็ info นี่ก็น่าจะเป็นตรงที่เป็น กฎของเซิร์ฟนะแต่ผมขอไม่ไปนะเพราะว่า <laughs> ผมเชื่อในส่วนใหญ่คนเขาก็ไม่ไปหรอกช่วงนี้นะฮะแต่ก็มีบางคนนะที่อยากรู้อยากเห็นก็ไปกันนะครับผมนะฮะก็ ไปวาร์ปนะครับผมตรงนี้นะฮะตรงนี้คือ ไป ไปป่านะ ไปสาหาทรัพยากรหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับผมนะ หรือสร้างบ้านไม่รู้ว่าสร้างบ้านได้หรือเปล่านะ นี่ก็คือวาร์ป PVP นั่นเองนะฮะ เราสามารถที่จะไป PVP ได้นะฮะ รู้สึกว่าแอดเขากำลังสร้าง PVP ด้วยนะฮะ เราไปดูแอดกันดีกว่านะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ นะก็มีคนอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมนะ แอดเนี่ยฮะ นี่เขาคือแอดนะคนนี้ เขากำลังสร้างเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ก็ คนนี้ก็คือผู้เล่นธรรมดานะฮะ เราสามารถที่จะไปตบแล้วก็ต่อสู้กันได้นะฮะ นี่เห็นไหม เออ นะ ก็ ถ้าเราไปตีแอดก็ตีไม่ได้เหมือนเดิมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ มันก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ แต่ว่า เฮ้ย อุ้ยตกใจหมดเลยก็นึกว่าแอดหายไปแล้วอันนั้นคืออะไรวะนะ คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็เข้ามาดูได้นะครับผมนะ แอดเขากำลังสร้างนะ แอดเขาก็ขยันอยู่แล้ว เอ้าตก นะก็สำหรับคลิปนี้นะ มันก็ไม่มีอะไรแล้วฮะเงี้ยฝากกดไลค์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะฮะ เพื่อกำลังใจให้ผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะ บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปไปดิ เฮ้ย มึงสู้ มึงสู้ สู้ มึงสู้ สู้ ฮัลโหล กูตาย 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 อยู่ไหนวะ ไม่ได้เล่น Minecraft มานานนะ อันนี้ ตายไปดิ อ้า เอ้า เอ้า ทำไมกูตายแทนวะ ฮัลโหล เอ้า สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหน รบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม